สวัสดีครับมาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันนะครับ วันนี้โกเด่นเองจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมกับบ้านเดี่ยว 5 หลังใจกลางเมืองสิชล นะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราช จะเป็นอย่างไรจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวติดตามโกเด่นกันมาเลยนะครับ ด้านหลังนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของโกเด่นนี้นะครับเป็นบ้านที่โกเด่นจะพาทุกท่านมาชมกันนะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยนะครับหน้ากว้างของบ้านอยู่ที่6เมตรนะครับยาวลึกเข้าไป20 เมตรเลยนะครับสามารถจอดรถได้สบายๆเลยนะครับ ติดตามกันมาดูนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมกันในบ้านกันเลยนะครับ ครับโครงการบ้านเดี่ยว5หลังนะฮะที่อำเภอสิชลนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่จอดนะฮะ หน้าบ้านนะครับเราปูกระเบื้องให้เรียบร้อยรถยนต์ก็จะสามารถจอดได้1คันนะครับแล้วก็เราจะตีฝ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับมีประตูที่เป็นประตูใส่เราใส่ประตูอลูมิเนียมให้เรามีใส่เหล็กดัด หน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราเข้ามาด้านในนะครับเราก็จะมาห้องโถงนะฮะห้องโถงนี่จะเป็นห้องโถงใหญ่ที่เราสามารถจะตั้งเป็นโซฟารับแขกนะครับแล้วก็ มีจุดติดตั้งทีวีนะฮะเป็นโต๊ะ ตั้งทีวีอะไรต่างๆได้นะครับก็ความสูงของระดับฝ้าเนี่ยก็อยู่ประมาณ2.7 เมตรนะฮะ ก็ถือว่าไม่ต่ำมากก็ถือว่าไม่ทึบมากนะครับก็จะโล่งๆโปร่งๆนะครับเราทำเป็นฝ้าหลุมให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยจะแบ่งเป็น2ห้องนะครับก็เป็นห้องขนาด 3x3 นะครับผม นะฮะก็จะมีเหล็กดัดให้ทุกห้องเลยนะครับ แล้ว มองมาข้างในนะครับจะตาพาทุกท่านมาดูก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับมีซิงค์ล้างจานนะครับมีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม นะฮะ เราก็ใส่เหล็กดัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ที่ มีชักโครกมีฝักบัวมีอ่างล้างหน้าเรียบร้อยนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีระเบียงหลังบ้านนะครับ ระเบียงหลังบ้านเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ 1.50 เมตร นะฮะมีก๊อกน้ำตั้งไว้นี่ไว้ตั้งเครื่องซักผ้า ครับ สำหรับบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองสิชลนะครับกับทำเลทอง ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว เป็นบ้านที่พร้อมเสร็จพร้อมอยู่ลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับกับบ้านเดี่ยว 5 หลังใจกลางเมืองสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เชิญติดต่อสอบถามมา กับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันได้เลยนะครับ มีป้ายติดอยู่ที่หน้าบ้านทุกหลังเลยนะครับ หรือใครจะเข้ามาดูบ้านตัวอย่างตัวจริงนะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ บ้านเสร็จพร้อมขายแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ